สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนบทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงาม บทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา และเป็นผลงานของกวีหลายคนที่ชำระและแต่งขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ กล่าวว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2460 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงชำระเพิ่มเติม เรียกว่าบทเสภาขุนช้างขุนแผน เนื้อหาทั้งหมดของเรื่องกล่าวถึงความรักการแย่งชิงนางผู้เป็นที่รักระหว่างสามคน คือขุนแผนหรือพลายแก้ว นางวันทองหรือนางพิมพิลาไลย และขุนช้าง โครงเรื่องเป็นลักษณะรักสามเศร้าที่จบลงด้วยความตายของฝ่ายหญิง คือนางวันทอง ขุนช้างขุนแผนเป็นนิยายรักพื้นบ้านที่มีหลายรส ทั้งรส ความทุกข์ ความสุข ความผิดหวัง ความสมหวัง ความอิจฉาริษยา ความตื่นเต้นผจญภัย สะท้อนภาพการดำเนินชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณีและความเชื่อของคนไทยในอดีตได้เป็นอย่างดีนะครับ ทั้งยังแทรกเรื่องราวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อันเกิดจากคาถาอาคมไสยศาสตร์ ตามความเชื่อและค่านิยมของคนในสมัยก่อน ซึ่งบางอย่างยังมีอิทธิพลมาจนถึงสมัยปัจจุบันนี้ ท้าวความนะครับ ในวัยเด็กขุนแผน นางวันทองและขุนช้างเป็นเพื่อนเล่นกัน ต่อมาเมื่อโตเป็นหนุ่มสาว กลายมาเป็นความรัก แต่ที่แย่ที่สุดก็คือขุนแผนและขุนช้างต่างหลงรักนางวันทองคนเดียวกัน ต่อมานางวันทองได้แต่งงานกับขุนแผน แต่โชคชะตาผันผวนทำให้ต้องตกเป็นเมียของขุนช้าง วันหนึ่ง ขุนแผนกลับมาแย่งชิงนางวันทองจากขุนช้าง พากันไปใช้ชีวิตระหกระเหินในป่า จนนางวันทองตั้งท้อง ขุนแผนจึงเข้ามอบตัว เพราะมีคดีความ และถูกจำคุก ระหว่างนั้นเอง ขุนช้างก็กลับมาฉุดนางวันทองไปเป็นเมียของตนอีกครั้ง วันทองอยู่กับขุนช้างจนท้องแก่จวนคลอดลูก เมื่อนางวันทองอยู่กับขุนช้าง ขุนช้างก็เฝ้าประคบประหงมด้วยความคิดว่าบุตรในท้องนั้นเป็นบุตรของตน ต่อมาเมื่อนางวันทองคลอดบุตรเป็นชาย ได้ชื่อว่าพลายงาม เมื่อพลายงามอายุได้9 ปี มีผิวพรรณละม้ายคล้ายคลึงกับขุนแผนผู้เป็นพ่อ เมื่อเห็นดังนั้น ขุนช้างมีความคิดเคียดแค้นเกลียดชังพลายงามเป็นยิ่งนัก และวางแผนลวงพลายงามไปฆ่าในป่า วันหนึ่ง วันทองได้ล้มป่วยลง ขุนช้างได้ทีลวงพลายงามออกมา พาไปชมนกชมไม้ จนล่วงเลยเข้าไปในป่าใหญ่ จากนั้นขุนช้างได้ลงมือทำร้าย ทั้งเตะทั้งต่อย ถีบตีสารพัด ไม่ว่าพลายงามจะอ้อนวอนอย่างไรนะครับ ขุนช้างก็ไม่มีความปราณีเลย ผีพลายที่พ่อขุนแผนได้เลี้ยงไว้ ได้มาช่วยกำบังไว้ให้ทัน เมื่อพลายงามสลบไป ขุนช้างจึงใช้หญ้าแฝกและขอนไม้บดบังพลายงามเอาไว้ ผีพรายได้คลายมนต์ให้กับพลายงามและฟื้นขึ้น ร้องห่มร้องไห้หาแม่ ผีพรายจึงบอกว่าจะไปบอกแม่ให้ ผีพรายได้เข้าฝันนางวันทองให้มาพบพลายงาม เมื่อนางวันทองออกตามหาพลายงาม ประหนึ่งดังดวงใจจะขาดด้วยความเป็นห่วงลูก กลัวลูกจะพบเจออันตราย นางร้องห่มร้องไห้อย่างน่าเวทนา นางวันทองได้เจอกับพลายงามและได้รับทราบความจริง จึงเล่าให้ฟังว่าพ่อของพลายงามนั้นแท้จริงคือขุนแผน ซึ่งกำลังติดคุกอยู่ นางวันทองจึงให้พลายงามไปอยู่กับย่าทองประสีที่กาญจนบุรี นางวันทองได้ฝากพลายงามไว้กับสมภารที่วัด และนางกลับไปเตรียมของใช้เพื่อให้พลายงามกลับไปใช้ในระหว่างเดินทาง เมื่อนางวันทองกลับมาที่บ้าน เห็นขุนช้างแกล้งเมา นางวันทองจึงแกล้งทำเป็นโกรธว่าหาลูกไม่พบ เพื่อไม่ให้ขุนช้างสงสัย พ่อขุนช้างหลับ นางวันทองจึงเตรียมสัมภาระให้พลายงาม และออกหาพลายงามในตอนรุ่งเช้า เมื่อพลายงามจะเดินทางไปหาย่า สองแม่จึงกอดกันร้องไห้อย่างน่าเวทนายิ่งนัก นางวันทองได้สอนพลายงามด้วยความรัก พลายงามได้ออกเดินทางไปหาย่าทองประสีตามลำพังในป่า ในระหว่างเดินทางได้ยินเสียงของสัตว์น้อยใหญ่ร้องตลอดทาง และได้อาศัยวัดร้างหลับนอน พอถึงบ้านกร่างได้ถามถึงบ้านของย่าทองประสี เด็กแถวนั้นได้บอกเล่าถึงความดุของย่าทองประสีให้พลายงามฟัง พลายงามจึงออกอุบายว่าจะพาไปขโมยมะยมที่บ้านย่า เพื่อให้ย่าเห็นตัวเอง จบแล้วนะครับสำหรับบทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม ต่อไปนะครับจะเป็นบทอาขยานบทหลักชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บทอาขยานบทหลักชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม ดังนี้นะครับเราจะได้อ่านและฝึกท่องบทอาขยาน ให้นักเรียนฝึกท่องและก็มาสอบกับครูนะครับ โดยการอัดคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ส่งเข้าในกลุ่มนะครับ ต่อมาเราจะมาเรียนเรื่องคุณค่าวรรณคดีนะครับ ศิลปะในการประพันธ์ของ ขุนช้างขุนแผนตอนนี้ครับ หนึ่งนะครับสื่ออารมณ์เศร้าสะเทือนใจจากฉากล่ำลาระหว่างแม่กับลูก ดังตอนที่ว่า แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ไปแต่ตัว ต่อมานะครับศิลปะในการประพันธ์พรรณนาถึงความรักความห่วงหาความอาลัยระหว่างพลายงามกับแม่ดังบทประพันธ์ดังต่อไปนี้ ลูกก็แลดูแม่แม่ดูลูก ต่างพันผูกเพียงว่าเลือดตาไหล สะอื้นรำอำลาด้วยอาลัย แล้วแข็งใจจากนางตามทางมา เลี้ยวหลังยังเห็นแม่แลเขม็น แม่ก็เห็นลูกน้อย ละห้อยหาง แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับ วับวิญญา โอ้เปล่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง ศิลปะการประพันธ์ต่อมานะครับอารมณ์สะเทือนใจอันเกิดจากบรรยากาศของป่าที่เป็นฉากกับจิตใจของตัวละครก็คือพลายงามที่กำลังอยู่ในอาการหวาดหวั่นพลันพรึง ดังบทประพันธ์ดังนี้ จนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยคอให้ท้อแท้ คิดถึงแม่วันทองแล้วร้องไห้ พระสุริยาสายันลงไรไร เหมือนจิตใจเจ้าจะขาดลงร้อนร้อน การประพันธ์ต่อมานะครับอารมณ์อันเกิดจากการบรรยายที่ทำให้เห็นถึงบุคลิกของตัวละครก็คือย่าทองประสีที่ชัดเจน นะครับในตอนนี้ก็คือตอนที่พลายงามได้ไปขโมยมะยมของย่าทองประสีที่บ้านนะครับดังบทประพันธ์ดังนี้ มะยมใหญ่ในบ้านกินหวานนัก กูไปลักบ่อยๆแกคอยจับ พอช่วยได้ อ้ายขิกหยิกเสียยับ ร้ายเหมือนกับผีเสื้อแกเหลือตัว ถ้าลูกใครไปเล่นแกเห็นเขา แกจับเอานมยานฟาดกระบาลหัว มาถามหาว่าอะไรช่างไม่กลัว แกจับตัวตีตายยายนมยาน ครับสำหรับบทเสภาขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จบลงเพียงเท่านี้หวังว่านักเรียนทุกคนจะมีความสุขกับการเรียนบทเสภาขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามในครั้งนี้สำหรับชั่วโมงนี้ พอแค่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ